หลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินว่ากรุ๊ปเลือด A นิสัยอย่างนี้กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด O อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเราจะมาคุยกันนะคะว่ากรุ๊ปเลือดแต่ละอย่างเนี่ยมันบ่งบอกถึงนิสัยเราได้จริงๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ Talk Sense by Aur's Diary นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบมีมายาวนานมากสำหรับแบบวัยรุ่นไทยหรือว่าแบบ
อืม
จริงๆก็แทบจะทุกคนอะ
จริงๆมันเป็น research ฝรั่งแหละสมัยก่อนเมื่อหลายประมาณหลายสิบปีที่แล้วนะคะก็เป็นครั้งแรกต้องพูดว่าเป็นครั้งแรกที่มนุษย์เริ่มมาใส่ใจกับ
อืม
กรุ๊ปเลือด
อ่ะ
อ่ะเพราะว่ามันมีคนที่ไปจับจุดว่าเอ้ยกรุ๊ปเลือดมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรแล้วมันเกิดมาแล้วมันมีผลกับมนุษย์ยังไง
อืม ใช
แล้วมันจะมีผลกับ
่
behavior ของมนุษย์หรือเปล่าหรือว่า personality หรือว่าภาษาไทยเรียกอะไรบุคลิกภาพหรือว่าลักษณะนิสัยนะคะมันก็จะมีผลทั้งการกินมีผลทั้งการมีดำรงชีวิต
ใช่ ลักษณะนิสัย อืม แล้วหลังๆมาก็เป็นการ
อ่า
adapt มาแบบดูดวง
อ่าใช่
<laughs> ตามกรุ๊ปเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งจริงๆถามมาม้าม้ามองว่าความแม่นอะ ไม่น่าจะแม่นขนาดนั้นถ้าถามมานะแต่ว่า
อืมเพราะมันแบบ general มากเลยถูก ไหม
no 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 เพราะว่าเขาทำ research จริงๆอันนี้มันมี research จริงๆยกตัวอย่างเช่นคนกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป
อืม
A อ่ะคือคนที่มี DNA ตั้งแต่ยุคสมัยเกิดมนุษย์
อืมยุคแรกเริ่มเลย
ซึ่ง ในยุคแรกเริ่มเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่มีการเลี้ยงสัตว์
ค่ะเราเป็นการล่าสัตว์
พอมันไม่มีการเลี้ยงสัตว์เนี่ยระบบย่อยอาหารเขาก็ยังไม่ดี คือในทฤษฎีถามว่ามีความเป็นจริงไหมมีแต่มันไม่ได้ร้อยนึกออกปะเพราะว่าการที่มนุษย์เกิดมาต่อให้มันมีสายมี
ค่ะ อืม
DNA ตัวเนี้ยที่มาจากพ่อแม่ว่าเราเป็นคนยุคโบราณอะ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้โดนโตขึ้นมา
กับการไปฆ่าสัตว์
กับการเป็นยุคโบราณ
เข้าใจเข้าใจ
นึกออกใช่ปะดังนั้นเนี่ย
มันก็จะมีเค้าโครงเบา
มนุษย์มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มันสามารถพัฒนาแล้วก็ adapt ตัวเองได้
ๆค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยมีการจัดกรุ๊ปเลือดก็คืออย่างจากกรุ๊ป A อย่างเงี้ยก็คือยุคที่ยังไม่มีเลี้ยงสัตว์ พอมา
ยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์ถูกไหม
ยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์ดังนั้น
ยังล่าสัตว์อยู่
มันก็ย่อยไม่ได้ใช่ปะ
อืม
พอมายุค B เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเลี้ยงสัตว์เริ่มนู่นนั่นนี่แต่หลังๆเนี่ยเพิ่งจะมาช่วงหลังๆเองนะ
อืม
B ก็เปลี่ยนเป็น B บวก B ลบอีก
อืม
แล้วก็พอมา
AB กรุ๊ป AB
AB แล้วก็มา
กรุ๊ป O O เนี่ย
O กรุ๊ป O เนี่ยคือเป็นกรุ๊ปที่เพิ่งมาเกิดใหม่เลย
โหลสุดเลย อืม
คือ adapt ได้กับทุกอย่างกินเข้าไปเถอะมึงอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
รับได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ากรุ๊ป O เนี่ยก็จะมีความอ่อนแอมากกว่าเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าในยุคที่เรา เป็น A กับ B อ่ะเราต้องตื่นตัวตลอดเวลาเพราะว่าเราต้อง
อ๋อความอันตรายมันยังเยอะอยู่เราต้องแบบ
มันยังมีอยู่ใช
สัญชาต่ญาณยังเยอะอยู่
ใช่ดังนั้นการตื่นตัวของคนที่เป็นกรุ๊ป AB อ่ะจึงมีมากกว่ากรุ๊ป O กรุ๊ป O ก็เลยไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอื่อยๆเฉยๆสไตล์เด็กอะนะอ่า
อ่ะ มันคือวิธีการทำนาย จากเขาเรียกอะไร DNA ของกรุ๊ปเลือด
อ
แค่นั้นเองถามว่าแม่นไหมมันลงละเอียดลึกไม่ได้หรอกมันก็ได้แค่นี้แหละ
ืม แต่ว่าไอ้ที่มีการคือบางทีกัดก็งงนะกัดนั่งเจอเว็บใช่ไหมเขาบอกว่ากรุ๊ป O จะมี10%ในการเท่านี้กรุ๊ป AB มี50%กรุ๊ป A มี60%ในการ
คือม้ามองว่ามันเป็นกิมมิคที่เอาไว้ขายของ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ม้าว่าอย่างนั้นแต่ว่า
แล้วคนก็ชอบนะแต่บางทีอ่ะอย่างหลายๆครั้งอ่ะหนูก็แอบเป็นเวลาแล้วเข้าไปอ่านอ่ะแล้วก็จะเห็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B แล้วก็ไปไปไปพอเป็นกรุ๊ป O แล้วก็แบบอืมใช่อ่ะใช่อ่ะใช่อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือโดยปกติท่านจิตเราน้อมไปอะไม่ใช่เราก็หาทางใช่เชื่อเหอะแล้วเราต้องบอกงี้ว่า
มัน เออใช่ เป็นอะไรนะสะกดจิตตัวเอง
โดย ใช่ โดยปกติแล้วอะถ้าถามมาด้วยความที่มาม่าสนใจเรื่องนี้เมื่อสัก10
อืม
กว่าปีที่แล้วมั้ง มาเรียนแบบเรียนเลยอะเพราะมาอยากรู้เรื่องแต่ปรากฏว่าพอยิ่งเรียนไอ้เหี้ยเรื่องไม่ใช่แหละ
อืม เพราะสุดท้ายยังไงเลือดมันก็เป็นแค่อยู่ในร่างกายสุดท้ายมันก็การที่คนเราจะหล่อหลอมนิสัยมาได้มันต้องแบบ
มัน เปล่ามันจะมีตัวแปรอย่างนี้เลยกัส
environment ด้วยป่ะ อืม
สมมุติว่ากัสเป็นเลือดกรุ๊ป A
ค่ะ
แล้วเกิดวันหนึ่งกัสเกิดอุบัติเหตุกัสต้องมีการให้เลือด
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเลือดกัสกับเลือดมาเราต่อให้เราเป็นกรุ๊ป A เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันไง
มันมีเคสนี้ด้วยอยากอะไรอยากฟังเหมือนกันว่าที่เขาบอกว่าหลังจากถ่ายเลือดแล้วว่านิสัยเปลี่ยนจริงเปล่า
ชัวร์จริงค่ะอันนี้ของจริงเลยเพราะว่าเจอมากับตัวเองก็คือพ่อหม่าม้าเนี่ย
อืม
อากงเนี่ย ป่วยตอนเด็กๆแล้วก็เปลี่ยนเลือด
ค่ะ เปลี่ยนถ่ายเลือด
มันไม่ ได้เปลี่ยนเลือดธรรมดานะอากงอ่ะเกิดมาขาวเป็นหยวกกล้วยเลย
อ่า
แต่พอโตขึ้นมาไปถ่ายเลือดอ่ะไปถ่ายเลือดกับคนไทยกงเป็นคนจีนเนี่ยคนจีนผิวขาว
เอาคนจีนมันขาวอยู่แล้วคนไทยก็จะแทนๆหน่อย
อ่ะ พอไปถ่ายเลือดอ่ะอากงก็จะออกสีแทนหน่อย
อ่า
แล้วที่สำคัญอ่ะหน้าตาก็เปลี่ยน
นิสัยด้วยไหม
นิสัยก็เปลี่ยนนิสัยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ต่อให้แบบแล้วอย่างนี้คนที่ไปบริจาคเลือดบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าอ่ะ
ม้าไม่รู้ว่าคนอื่น
มาคิดยังไงการไปบริจาคเลือด
ม้าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าอากงบังคับมาม้าตั้งแต่เด็กว่าห้ามม้าบริจาคเลือด
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่แล้วพอโตมาเราก็เป็นมะเร็งด้วยไงเราก็ยิ่งไม่มีโอกาสในการบริจาคเลือดคือกงพูดอย่างนี้เลยว่า คือต้องเข้าใจทฤษฎีของคนโบราณก่อนเนาะ
ค่ะ
ทฤษฎีคนโบราณเนี่ยแม้กระทั่งการเสียเลือดในสมัยก่อน เขาก็ยังใช้เลือดตัวเองอะลีกลับเข้ามา
ในร่างกายคือเขาจะไม่
ในร่างกายเขาจะไม่เอาเลือดคนอื่นใช่เขาจะไม่เอาเลือดคนอื่นเลยแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยเขาจะคิดอย่างนี้เลยว่าสิ่งใดก็ตามที่มันเกินหรืองอกออกมาจากร่างกาย
ไม่ปน อือฮึ
หรือขาดไปในร่างกายเนี่ย คือไม่ปกติ
มันทำให้ร่างกายเราไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม ไม่มีวันเหมือนเดิมอามาม่าถามจริงๆอ่ะคนไปบริจาคเลือดอ่ะยกตัวอย่างสมมติว่ามาเดินเข้าไปอ่ะเวลาเราไปตรวจเลือดอ่ะเราก็ตรวจเลือดแค่ขั้นพื้นฐานว่าคนคนนี้เป็นเอดส์ไหมคนคนนี้เป็นโรคอะไรนึกออกปะ
อืม อืม เทสผ่านไหมอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ได้ดูละเอียดยิบ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งกัดไปรับบริจาคเลือด
อือฮึ
แล้วหมอม้าไปให้เลือดตอนนั้นมายังไม่รู้ว่าม้าเป็นมะเร็ง กัดก็ได้เซลล์มะเร็งเข้าร่างแล้ว
อ๋อมันก็มีความเสี่ยงอยู่
หรืออย่างมาม้าเป็นโรคเริม ไม่มีการเทสมึง
อืมคือเขา test แค่ว่าเป็นเอดไม่เอดแค่นี้
เคสแล้วนี่เคสแล้วนะ
ก็มันเพราะมันมีเคสเยอะขึ้นไง
โนมาหมายถึงมันมีเคสเยอะขึ้นเขาถึงเริ่มทำไงแต่ว่าอย่าลืมว่าการบริจาคเลือดมีมามากกว่า50ปี
อืม
ตลอดระยะเวลา50ปีคิดซิว่าอยู่ๆอยู่ๆกูก็เป็นอะโดยที่กูไม่ได้
test แค่เอ
เขาเรียกว่าอะไรนะการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าตอนนั้นถ้าไม่ได้เลือดมาก็ตาย
ทำอะไรเลยอะ เออ โอ้ใช่จริงๆจริงๆคนจีนอ่ะเขาก็เคยอ่านหนังสือจีนก็จะรู้เวลาเสียเลือดมากๆเขาให้นอน
อืม ใช่
แล้วให้ร่างกายผลิตเลือดเองเขาจะไม่ให้การให้เลือดไม่ให้
ผลิตเลือดเองให้พัก เพียงแต่ว่ามันใช้เวลาบางคนนะพักฟื้นบางทีเราเห็นแบบ
นอน2 ปีอ่ะ
เอ้ยมึงแค่โดนพลังอัดกระอักเลือดแล้วต้องโอ้โหพักทีอะไรเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือด้วยยุคสมัยเราต้องแบบต้องอ่ะให้เลือดให้เลือดเลือดเต็มแล้วไปกลับบ้านพักอาทิตย์เดียวจบ
เออ ใช่
นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับ
ใช่
Talk Sense EP กรุ๊ปเลือดแล้วก็ลักษณะนิสัยตามเลือดนะคะใครกรุ๊ปอะไรบ้างก็แชร์แต่ว่าเอาจริงๆสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับ
ตัวเราแหละ
ตัวเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมเราขึ้นมานะคะพวกนี้ก็ถือไว้ว่าอ่านเอาขำ
อืม
อย่าไปเชื่อมันมากหมายถึงแบบอย่าไปแบบจริงจังกับมันแบบยึดมันเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่